ทำให้ใจมันรักทำอย่างไรก็ไม่รู้
ไหนอะพี่นิว กองทัพ กองทัพ ตื่นได้แล้วไปทำงาน กองทัพ ตื่นได้แล้ว
วันเสาร์ไม่ใช่เหรอ
ใครบอกล่ะ วันนี้วันทำงาน แล้ววันนี้เราสองคนต้องไปที่กองถ่ายด้วย
เออ จริงด้วยวะ
เร็ว
เธอไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวฉันกลับบ้านไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนเดี๋ยวไปเจอที่กองถ่ายเลยแล้วกัน มา
ตามใจ
ไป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  อ้าว ไม่ตาภูมิไปไหนแล้ววะ รู้ว่า เมื่อคืนนี้ตอนฉันหลับตอนนี้พวกเธอไป
บาปมาก แต่ภูมิเขาตื่นแต่เช้า
ว่า
แล้วเขาก็ใส่บาตรทุกวัน
ใส่บาตร โอ้โห จำไม่ได้แล้วครั้งสุดท้ายที่ตักบาตรนี่เมื่อไหร่
นี่ไงกลับมาละ ดีแล้วคุณมาก็ดีแล้ว วันนี้นะคุณห้ามไปห้างเด็ดขาดห้ามไปดูหนังห้ามไปฟาสต์ฟู้ดเพราะว่าเดี๋ยวเจอพวกเพื่อนพนักงานที่ออฟฟิศของเจนนะแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะไปวัดไปวาอะไรตามสบายอยากไปไปได้เลยเพราะว่าแถวนั้นนี่พวกคนที่ออฟฟิศไม่ไปกันอยู่แล้วนอกจากมีกองถ่ายที่นั่นโอเค นะ ไปนะหนุ่มๆบาย อย่าปั้มเพื่อนฉันนะ
แล้วนี่วันนี้นายจะทำอะไรอ่ะ
ก็ตอนแรกก็ว่าจะไปเดินห้างอะนะแต่เห็นเจนเขาห้ามแล้วก็ คงอยู่ที่นี่แหละเก็บกวาดบ้านให้เจนเขา
โอ้ย น่าเบื่อตายดิ นี่เจนี่ดักไว้ทุกทางเลยนะทั้งห้างทั้งโรงหนังทั้งฟาสต์ฟู้ดอะไรเนี่ย
ก็ไม่เป็นไรหรอกจริงผมก็ไม่อยากจะไปในที่ที่คนมาเยอะๆเดิมพลุกพล่านกันไป
แล้วยังไงจะอยู่ห้องทั้งวันเนี่ยนะ นี่เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวคุณไปกับผมแล้วกัน นะเจนไม่ได้ห้ามไว้นี่ นะ
ได้ครับได้
พี่เจน สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แหมทำไมวันนี้พี่เจนดูเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลจังเลยนะครับ
ทั้งสูงทั้งหล่อขนาดใส่เสื้อผ้ายังเห็นได้เลยนะกล้ามมันมัดๆเลยอ่ะ เจนนี่เขาเข้าใจเลือกแฟนนะอย่างนี้เขาเรียกว่า sportman แท้ๆเลยแข็งแรงอดทนนาน
อ้าวแล้วคุณไปเจอที่ไหนมาคะที่ไหน
เจอในห้างเห็นเขากำลังเดินออกมาจากร้านขายยาที่ซุปเปอร์
ยาว้าวไปซื้ออะไรกันเอ่ย
เหมือนกันสงสัยคุณตาภูมิคงพกกลับมาจากเมืองนอกไม่พอใช้
หรือไม่นะก็คิดถึงสินค้า Made in Thailand น่ะใครๆอ่ะก็รู้ว่าเราอ่ะเป็นแหล่งผลิตยางชั้นดีของโลกนะ ต่อให้ Made in USA ก็เถอะ
คงจะไม่บางยืดหยุ่นกระชับสู้ของเราไม่ได้หรอก
ทำงาน เนี่ยดูสิป่านนี้ยังไม่มาทำงานสงสัยเมื่อคืนคงเลี้ยงรับขวัญคืนสู่เหย้ามังกรเจ้าพระยากันต่อไป
เป็นไปได้เป็นไปได้ไม่ได้
ไม่แน่นะห้องข้างๆก็อาจจะนึกว่าไฟไหม้ก็ได้แต่ว่าได้กลิ่นยางไหม้จากห้องยายเจน
ถ้าทางคุณพิงค์นี่จะเก็บกดเรื่องใต้สะดือนะคะถึงได้หัวเราะร่านเอ๊ะหัวเราะร่วนเชียร์
ก็ไม่เชิงหรอกค่ะคุณเจน พิงอาจจะไม่มีโอกาสได้รับความอบอุ่นอันล้นเหลือจากคุณเจนเท่านั้นเองค่ะ
ใช่ค่ะเจนก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันท่าทางนี่คุณพิงค์จะขาดความอบอุ่นนี่หลายปีดีดักนะคะยังไงก็พยายามหน่อยนะคะ
ขาดความอบอุ่นมาหลายปีดีดักแล้วใช่ไหม พยายามเข้านะ ฮิ
จดไปทำไมวะ
เอาก็ไปด่าอีก้อยไงมันจะชอบมาให้ท่าผัวฉันเว้ยคอยดูนะแกฉันจะเอาอันนี้แหละนะไปด่ามันต่อหน้าทารกำนัน
ดีดีดีเอาขาดความอบอุ่นมาหลายปีดีดักแล้วใช่ไหมพยายามเข้านะ ไม่ค่อยเจ็บ
อ้าว
มันต้องเติม
ยังไงอะ
พยายามเข้านะ ดังก้อย เวลาพูดออกเสียงให้มันจิกมันนะ
พยายามเข้านะนางก้อย
นางก้อย
นางก้อย
ก้อย
ถ้างานนี้ออกมาดีนะ พวกเราก็สบาย เพราะลูกค้ารายนี้มี product เยอะ ถ้าถูกใจเขา พวกเราก็กินไปนาน
ค่ะท่าทางเขาไม่จู้จี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเสร็จจากงานนี้แล้วนะ ก็ถึงตาแต่งงานลูกสาวผมบ้างล่ะ
ใช่ครับ
จริงผมก็เกรงใจพวกคุณนะถึงไม่ได้พูดมาก แต่ว่า งานนี่เป็นงานเปิดตลาดใหม่ พวกคุณก็ทำงานกันเต็มที่ไม่ได้ขอแรงแล้วนะ
โอ้แหม่ <laughs> เรื่องนี้เราเข้าใจดีครับไม่มีปัญหานะฮะ
ก็ดี ได้ข่าวว่าคุณตาภูมิกลับมาใช่ไหมคุณเจน ลองชวนก็ดูสิ ให้เขามาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวอ่ะ เพราะว่าเพื่อนเจ้าบ่าวตัวจริงเนี่ยผมดูแล้วหน้าตาดูไม่ได้เลยอ่ะ
แต่ ตาภูมิเขาไม่รู้จักมักจีนะคะ
ก็บอกแล้วไง งานนี้เป็นงานเปิดตลาดใหม่ งานที่ออกมามันต้องเนี้ยบต้องสวย จะให้หน้าเพื่อนเจ้าบ่าวเนี่ย เยเกได้ยังไง
ยังไง เจนคงจะต้องถามตาภูมิก่อนนะคะว่าคิดยังไง ขอบคุณกำธรมากนะคะที่ให้เกียรติ แต่ตอนนี้ตาภูมิเขาไปเยี่ยมบ้านที่เชียงใหม่นะคะอีกนานกว่าจะกลับ ถ้ารอคงจะไม่ทันงานนะคะ
เชียงใหม่เหรอ น่าเสียดายนะ ที่จริงเราจะหาเพื่อนเจ้าบ่าวจากโมเดลลิ่งก็ได้ แต่ผมกลัวความลับจะแตกทีหลังนะน่าเกลียด
ที่จริงท่านก็ให้คุณสุทนเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวก็ได้นะคะ คุณสุทนก็หล่อ
ก็ไม่เลวนะ แต่มันไม่อยากให้มันวกวนนะ เพราะยายุดาก็บอกว่า เขาอยากได้เจนเป็นเพื่อนเจ้าสาว
ขอบคุณกำธรมากนะคะ
พูดไปพูดมาก็ยาวความนะ เอาไว้ค่อยคิดกันทีหลังดีกว่า ไปไหมคะ
ได้ค่ะขอบคุณ
ต้องทำทางลงยากขนาดนั้น อยู่ทางนู้นครับ
วันนี้เอาเดี๋ยวนี่คุณประเทืองพวกเรานี่ก็เข้าใจหาสถานที่ถ่ายทำดีนะ เหมาะมากเหมาะมากบรรยากาศให้
ดูเหมือนเมืองไทยเลยนะ
ใช่ใช่
ขอดูมา
พอนี้จะเริ่ม
เก็บบอก ยื่นแขน
อ้าวคุณบ๊อบ เป็นไงถ่ายไปถึงไหนล่ะ
กำลังถ่ายช็อตจบก่อนช็อตไฟลุกอะครับผมว่าเอาไว้ท้ายๆเพราะมันถ่ายยากมากอันตรายด้วยครับ
นักแสดงจะเดินเข้ามาเรื่อยๆ
นั่นมันกองทัพนี่เฮ้ยทำไมมาเร็วกว่าพวกเราอะ มานานยัง
เพิ่งมาครับ
อ๋อ
นี่ ให้เจนแนะนำแล้วกันครับ
คนที่เรารักทำอย่างไรก็ไม่รัก